สบายดีดกับบทพีะแซ่บเนาะนี่กินข้าวคือเก่าอีกแล้วคนใหญ่ก็ายแล้วเนะี่เป็นไออยู่มันยังเป็นไอยังบวดเศร้าพี่น้องเออเป็นไอคือการคืเมื่อวานอยู่ละอืมค่อยเป็นไอยังบวดเศร้าเธอครัเพราะว่ากาเป็นไอคือเมื่อวานเหละพี่น้องบวดเศร้าเธอครับเป็นไอนั้เนเลยว่า มาตามกินขา้าคือเกาวมันีอยังกกินเครื่อกร้าวนะครับพี่น้องมันนี้ไม่กินมามาาพี่น้องเอ้ยกินมามาาของไทยค้าวก็ก้าวก็กยอะมามาเนาะคนละกงินม,นกนกนมีกินมีพี่น้อง กดนิดน้อยกันพี่ง้ำให้อันก่อนให้มันสุกก่อนค่อยกินเพีองเออกดนิดน้อยพี่น้องให้มันสุกค่อยกินรอทาแป๊บหนึ่งแล้วมันสุกมันยังหวาันสุกนะพี่น้องถ้าว่ามันสุกก็อยกินพีองเออมันสุกเนาะก็ขาอกอบใจเ้อเนาะเมื่อวานนี้ค่อยปล่อยค่อยปล่อยคลิปอยู่นั้นเมื่านนี้มันเกิดปงโอ้สิบเก้าคนเลยข้ออบใจเนาะงเมื่อคี้ว่า คนที่เข้ามาเบิ่งค่อยะกับคนที่เข้ามาชื่นชมนะกับเข้ามาติดตามคลิปค่อยเนาะในสอง์กิทูปเนี่ยค่อยๆเข้าใจเด้อเข้าใจไห้เนาะคือค่อยกแบบชื่นเต้นอะปุฮู้ซึกว่ันอย่างเลยเนาะคือคลิปค่อยอาลงนี่คนเบิ่งนี่อาจจะบ่หลาไหร่กนั้นอกจากว่าค่อยค่อยคิปนู้นแล้วเพราะว่าคนเบิ่งค่อยนี่จะเมื่อไาร่แต่ว่าค่อยค่อยคิปลงไปเมื่อวานนี้อ๋อ ก็ขอบใจเนาะขอบใจหลายเด้อขอบใจเนาะสำหรับคนที่มามาชื่นมาชมคลิปค่อยนะครับมาบนคลิปค่อยเนาะคือค่อยจะเห็ดเรื่องกัดกินตลอดเวลาเลยเนาะไปเนาะเออข้าวกินอย่างกินกระตามเนาะค่อยจะไม่เอ่อเฮ็ดกินตลอดเวลาเลยเนาะทุกคนเพราะว่าี่กินมีกินตามกิ่นขยะาบบนี้น่ะก็จะคอเวอร์ตรงไหนช่องยูทูปนั้นให้คนเบิ่งไหลเยอะเนาะเพราะว่า เพราะว่าเขาจะได้ยอนวิวหลายเขาก็จะได้รายได้ทาง y o u t u b ้วยอ่เขาจะาได้เงินนั่นน่ะเนาะทุกคนเนาะคนงี้ได้เจ็บคอคนนี้ต้องปฏิบัพี่น้องเพราะว่ามันมันเจ็บคอพี่น้องเอ้ยผออาการเราไป็ังไงแต่ว่ามันเจ็บคอพี่น้อง แบบหนึ่งอือม,มาจ้าพี่นอ้องนะมื่อกี้กินอะไรจ้าพี่น้แทนแทนแทนวันนี้มากินมาม่าด้าพี่น้องมีเส้นมีแล้วเส้นมามา่าจ้าพี่น้องนี่กินมีจ้ะพี่น้องโอ้เป็นเรื่องกินแหละพี่น้องเมื่อวานนี้กินปลาวันนี้กินมีมือมือเื้อนี่กิน เออหมูอวานกินป่าพี่น้องกินป่ากับสุภามืัอนี้ไม่กินมีพี่น้องมาไหมไม่กินข้าวน้อกันกินมีอยู่อะพี่น้องลูกสองถุงพี่น้องต้องเดือดเมือนโบอีเออกะเลยว่ากะเลยว่าลูกสองถุงพี่น้องเนาะถุงเดียวมันมันกินแหละมันซึมมาเหมือนโบอีไหมพี่น้องกะเลยบาสองถุงจัดไปเลย บลกเไปให้ไก่ไม่เงียพี่น้องี่เตสิบอาพี่น้องโอ้โหี่เตสิเนาะเตือเตอเออี่เตอขอนละเียดเยอเพราะว่าเป็นวัดเป็นไอพี่น้องถ้าเป็นเตอพี่ร้อเป็นน้องเป็นไอพี่น้องเขาละเียจักหน่อยในบรสิดวในการนบสิดว ิมีพี่น้องเอ้ยเพราะว่านี่กินอันนั้นเพราอว่านี้กินป่ามันกินมีเออจะกินดอกพี่น้องเออเมื่ออื่นบะไรยูนีแล้วเสียออกแต่ยูห้องเิงคุณเพราะว่าเขาไม่เห็นคิดเห็ยอย่างเขาจะไม่เห็นห้องนี้เราเพราะว่ามันมีโต๊ะนี่เด็กมีโต๊ะนี้ห้องนั้นมันว่ามีโต๊ะเลยทหการยากเห็นอย่างการยากแปลว่ามี่จะเตียงมันมีโต๊ะนะมันมีโต๊ะสิไม่เห็นอย่างเห็นคิดเห็ยอย่างมันก็ยากทุกคนเราไม่เห็นห้องนี้ ข้าวอย่างก็ไม่กินในห้นอ,งองนี้ยู่พน้องเห็ดผลททนคือเก่านะคะไม่กินมีน้ำกันเด้วพีพน้องมีเยอะอยู่ๆอะเส้นลาบน,นี้นะ่ะเออกินเป็นเส้นแล้วบน,นี้นั้นงั้นกินปลากินผักเป็นตะผักนะ้วมีกินเส้นเป็นเส้นแล้วพพ่น้องเส้นมีมาเริ่มกินข้าวนังกันพพ่น้อง กินมีพี่เาเอ้ยกินมีต่างเขาเพราะว่าวัมีอันแม่ไม่นี้แม่ค่อยบริหารแนวกินพี่น้องแม่ค่อยบริหารค่อยกันเลยเลยอันอีกกินมีอะไรแม่ค่อยเห็นแนวกินนะค่อยกับบริการมีค่อยกิ่นย้ำกิ่นอันนั่นละ ใครพิมามนคลิปนี้ลืมกดไลค์กดแชร์กดชอบกดคลิกกดติดตามไปเลยพี่น้องเป็นกำลังใจคอยด้วยี่เขาเศร้าพี่น้องเออเฮ้ยเสียแล้วนี่ยัดกัดตัวก็บอกขึ้นหมู่บ้านเลยพี่น้อง ใส่หน้ามุ้งกับปลาไหลเลยพี่น้องเมื่อคืนนี่มุ้งขดเส้นไป,อ,นปนอ,อัออออออปนปลาลินเอื้อยเอ้ยไปเส้นปลาลินเฮิ่นเฮิ่นมูเอ,อื้อยจะว่าไปบลาไหลน้องไปบลาไหลก็เลยว่าบไไปน้ำเพิ่นเลยว่ายาไป <c oughs> ไปบลาไหลพี่น้องก็เลยไปปลาก็เลย อาเรยกยาเ็เรียบริไปนะพี่น้องนั่นปไบรไปหมินก็ยากไปเป็นมเอ้ยยู่แต่ว่าไปบริไอเลยยกาบริไปวาทไม่ยากไปได้พี่น้อยากไปยพี่น้อไปบริไตพี่น้องกเป็นเสียไปบริไเป็น่เล่พี่น้องโอ้พี่น้อง บอลบอลทิ้ท้ายหยิบซีกุ่มพากับกรชิมมาหดาาาาเลยพี่น้องมา,บ,าบุิษาก็ซือ้อตัวคนตรงนี้กันค่อยนี่ซื้อเองทุกปีเป็นแต่กันซื้อเอง,องพอี่น้องเพราะว่าเพราะว่าแฟนบ่มี้นนำมูลในพี่น้องเฮ้ยเองต้องเปิดเป็นแตซื้อตัวเองพี่น้องเพราะว่าตัวเองบ่มีแฟนในพี่น้องก็ซื้อเองพี่น้องเนาะซื้อเองหาเองพี่น้องเขาล่ะมีแฟนเราให้ นู้นเดี๋ยนี้อาไห้โอ้ยมีความสุขเออแบบมีความสุขแล้วไปหนักไปใส่กับไปแต่น้ำมูน้ำครูโอ้ยพอมาแล้วเจ็บใจไปหนักแฟนโบมีมีความสุขน้ำมูนก็ใส่กระยาคนน่ะไม่เป็นไรแบบแฟนห้ามีโบพี่น้องไนักน้ใส่กระยาเนาะบางคนเราไปน้ำแฟนไปน้ำผัวเขาเออไปจะน้ำเอือยน้ำไอ้น้ำอ่าวน้ำอาโอ้ยบุกหัก แต่ว่าแบบเขาบอกมแฟนแลยวอ่นะเขาเป็นสายสายน่ะหร่นอไอ้น้เอ้อน้ำอ่านน้ำอ่านกับบวคัับพคกฮอนปะอือมูยุไปน้ำกระเจ้าแล้วไอเจ้าจะให้กินแล้วนอืนมีแฟนอีสากระเจ้าอะไรนะมันทันลับพี่น้องเอ้ยคนเท้านั่นอะไรพี่น้องมันบวกับพี่น้อง เพราะว่าเป็นบาหลินท้ายนต่ซื้อดอ,อกใหม่เอาเองนะพี่น้งองเพราะว่าผมไม่ไปซื้อให้เด้เพราะว่าแฟนกันบผมมีน้ามูนะพี่น้งองเลยว่าเสื้อเองทุกปีปีแรกก็ซื้อเองเพราะปีนี้น่ะโรคโควิดมาน่ะอันโควิดสิบเก้ามาพี่น้งองก็เลยไปเอกไปนอกบ่ได้นบา้านเสื้อเองเนาะดีวาด่างเลยฟีลอะไรแตก็กกจะเห็นยางมันเพราะว่าแฟนทาบุญมีนะสนะใจไหนสนะทุกปีนะพี่น้อง เป็นจังซี่แหละพี่น้องเอ้ยคนเฮาพี่น้องมันอันแบบให้เฮ็ดบ่มีแฟนให้พี่น้องยะยะเลยพี่น้องเพิ่นสิหาตย เส้นที่เป็นเส้นแล้วเดี๋ยวนี เียอันเป็นเมนูกินได้พี่น้องมื้อวานนี่กินปลากินกินเส้นมันอื่นได้ถ้ากินอย่างพี่น้องบ่พอูเลยเป็นเมนูกินอยู่ ข่อยเน่องกินมีห่อดยวบ่อหอดยวบ่อเอ็สองห่สมหอขเห็นคนกินลายได้พี่น้องพราว่าอ่าขอเห็นตื้ตุ้ยตรงนั้นนักหนักมจะหาสิบโลหาสิบเอ็ดหาสิบสองไมตัวนี้มาอยู่นี่แหละหกสิบเนหกสิบสองหกสิบสามพี่น้องกินข้าวเจดสิบแล้วหนักข่อยนั้นเยข่อยจ้อยจยพี่น้อง ห้าสิบโลคอยพอดีงั้นไมยากัปไนนะแล้วส่งกับบัวคับเลยพี่น้องประมาณประมาณไม่ยู่งยังจัดเนี่ยไม่ยุ่งนี่เห็นะพี่น้องแล้วกินพี่น้องโอ้ยบ่ให้บอกเลยก็จะบอกกลับกลับแล้วกลิ่นนะพี่น้องก็เลยมันก็เลยมัตุยนะพี่น้องแต่กลิ่นพี่น้องค่อยเจ๊ยยยพี่น้องค่อยไปตุยคือเรานีพี่น้องแล้วเดี๋ยวนี้ค่อยตุยตุยช่างน้ำหนักเลยพี่น้องค่อยขึ้น ค่ตืนตุกใจเนี่พี่น้องปกติมีน้ำหนักแต่ห้าสิบโลนึกพี่น้องแต่มาเดี๋ยวนี้น้ำหนักค่อยหกสิบหกสิบสอหกสิบสาพี่น้องค่อยกันลยว่าตื่นเต้นพจตัวเองนี่พี่น้องเพราะว่าออ่าคยน้ำหนักไตกขนาดนั้นเปนมามที่นี่น้ำหนักจะเริ่มหลขึ้นไหลขึ้นเออตื่นเต้นเป็นเองเนพี่น้องพวกมาเช็ดเช็ดที่ไหนเนี่พี่น้องเนาะเอามเช็ดที่ไหน มันตื่นตัวเองไหมมันตื่นเต้นตัวเองเลยบุ้งหูที่แจ oui, ้งแดงตื่นปกติเคยหุ่นดีแอลดีนะเพื่อน้ราเนาะแต่มาวันนี้แหละป้าแอบจ้กมาจะใส่พี่น้องบุ้งหูเลยตุยขึ้นเพื่อนเราตุยแต่ไม่กับบอสจอยเพี่น้องเรา ในช่วงนั้นนี่น้ำหนักใครได้ไรแต่ช่วงนี้น,น้ำหนักเขาใส่ไอตับวัยไรได้เพี่น้องช่วงนี้เนี่ยไล้ช่วงนี้เพราะว่าน้ำในช่วงโควิดเนี่ยพี่น้องช่วงโควิดเราใส่ไมาใส่บ่ได้กินน้อยกินน้อยน้ำหนักก็ขุนเ,เพี่น้องคือ,วนนนคอ,อวสวงนั่นนี่น้ำหนักคอยจ่อยน้องผลไมาส่วนนี้ น้าค่อยก็เลย์ไปขึ้นเพราตอนนั้นอะมันมันโซนโควิดโควิดหายเฮ็ดเบียดเลยพี่น้นองเห็นนั่นเห็นนี่ให้มันโดนเลยพี่น้องโซนนี้โอ้ยวัวแหวนตุ้ยเลยพี่น้องเยอะป่ะโซนนี้ต้องตุยเลยพี่น้องมันนีโควิดมา้ยนะพี่น,น้อง กินมีไปแล้วไอ้ยกินนี่ตัางเขาแม่ค่อยไปเที่กินก็ได้กินเสซนก็แบบนี้นะเซนเันนเลย คนนี้สองหอกินบ่เบิดแล้วไข่หนี่โอ้ยแป๊บเดียวสองห่อซิ้วๆตัวสามหอยังได้เลยพี่น้องเรากินแล้วเธอสามหอเบิร์ดไข่หนีไปข้นินหลายเลยพี่น้องขวดตุยประเด็นยังให้จอยตัวเองให้แบบลุงเติมโอ้ยพี่น้องเอ้ยยอม em ôi tính tình nó hơi tẹt ให้ดีถ้วยแตกกี่ใบมีมั้ยไม่แตก ถวยแตกพี่น้องเอ้การหินด้วยหินจะเฉล่ยน้องมันบวมมันลาสุดแมวถวยแตก Và tốt tốt chạy bớt dị nhận cái dị nhường của thân khỏe còn nóng bao vậy vậy gặp nhau khỏe chạy dị nhường tệ ối thay vào nhau thì vừa กดแล้วพ um, ี่น้องคลิปนี้ขอจะเพื่อนทำนีนแล้ว oh พี Sunday ่น้องกดนกดไลค์กดแครกดติดตามแล้วพี่น้องพอดินหนาบ๊ายบาย